ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน นี่นะครับ ในเช้ามื้อนี้นี่นะครับ ตอนนี้ 8 โมงนะครับ อากาศยังเย็นสบายครับ อากาศยังบ่มีแดดนะครับ ช่วงเช้า คือฝนที่ตกนะครับ คือฝนที่ตกกันแหละพี่น้องนะครับ มีก้อนมงก้อนเมฆก้อนขี้ฝ้าขึ้นมานะครับ อยากให้ตกอยู่นะครับ เพราะว่านี่อ้อยนะครับ ที่บ่ได้เผานะครับ หม่องที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละ นี่ครับ นี่ประมาณไร่หนึ่งหรือไร่เศษๆ แน่ นี่นะครับ รถเหยียบ กำลังแตกขึ้นมาใหม่ นี่ครับ แตกขึ้นมาใหม่ กำลังแตกขึ้นงามๆ นะครับ ครับ ยังบ่ทันให้น้ำพี่น้อง ยังบ่ทันให้น้ำ นี่ แปลงนี้เหลืออยู่หม่องนี้ละ หม่องเดียวนะครับ ยังบ่ทันให้น้ำครับ อยู่ติดกับบ่อบาดาลเลย นี่ บ่อบาดาลนี่นะครับ ยังบ่ทันให้น้ำ ให้ไปทางอื่นก่อนนะครับ มันอยู่ใกล้หนึ่ง <laughs> ค่อยมาใส่เอานะครับ เพราะว่าเหลืออีกไกล ยาวไกลพุ้นพี่น้อง อู้ด ปลาอยู่ขาพุ้นนะครับ 11 12 ไร่นะครับ เป็นสองล็อกครับ แปลงข้างบนกับแปลงข้างล่างนี่นะครับ นี่ก็เลยมานำภาพนำเก็บบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ครึ้มคือฝนที่ตกนะครับ เป็นอากาศที่เย็นๆ เย็นๆ นะครับ เย็นๆ ลมเฉยๆ ก็ยังถือว่ายังเย็นอยู่ครับ ลมพัดเย็นๆ นี่นะครับ หลายผู้หลายคนนะครับ ยังบ่ได้ออกมาสัมผัสอากาศแบบนี้นะครับ ยังนอนพันตื่นอยู่ <laughs> ในช่วงวันหยุดนะครับ ในช่วงวันหยุด ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ในหม่องที่ผมอยู่นะครับ หม่องที่ผมเฮ็ดการเกษตรอยู่นะครับ พี่น้องเหลียวไปอีกทางซีกหนึ่ง ทางด้านหนึ่งนะครับ ทางด้านนี้ ด้านขวามือนี่นะครับ เหลียวจนสุดลูกหูลูกตานะครับ มีแต่ไฮ่อ้อยครับ มีแต่ไฮ่อ้อยเบิดนะครับ เป็นไร่อ้อยทั้งนั้นเลยนะครับ มีนงมีนาอยู่นิดๆ หน่อยๆ นะครับ อยู่ในที่เป็นเถียงนงเถียงนาอยู่ไกลนั่นนะครับ ที่อยู่ในห้วยในหนอง ถ้าท่านจะเป็นห้วยนะครับ เป็นลำห้วยครับ เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ แต่ว่ายังมีพี่น้องเกษตรกรเพิ่นยังเฮ็ดอ้อยคือเก่านะครับ อ้อยเก่า เวลาน้ำมาช่วงเดือนสิงหา กันยา ตุลานะครับ น้ำจะท่วมนะครับ น้ำท่วมประมาณ บางหม่องอาจจะสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ บางหม่องอาจจะสูงอยู่ประมาณจักเมตรหนึ่งหรือ 50 เซนนี่นะครับ แต่ว่าถ้ามันบ่ท่วมโดนมันก็บ่เป็นหยังนะครับ อ้อยมันก็บ่ตาย แต่ว่าอ้อยมันจะหยุดชะงักนะครับ มันหยุดการเจริญเติบโตในช่วงที่โดนน้ำขัง โดนน้ำท่วม นี่ นะครับ ก็ช่วงนี้พี่น้องเพิ่นก็กำลังเร่งขึ้นนะครับ ส่วนสิถึงหน้าฝนอีกหลายเดือนก็สิงามหลายเติบนะครับ บางช่วงที่พี่น้องเร่งขึ้นได้ก็สูงมันท่วมหัวแล้วนะครับ ส่วนน้ำสิมาเนาะครับ ฮอดเดือนสิงหากันยาก็ประมาณเกือบ 2 เมตรแล้วนะครับ หรือว่า 2 เมตรแล้วนะพี่น้อง ก็ยังนะครับ ก็ยังถือได้ผลผลิตอยู่ในแต่ละปีนะครับ อาจจะบ่มี <laughs> ในเรื่องของเงินชดเชยคือยังเข้านะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ในการขายผลผลิตอยู่นะครับ เป็นไงพี่น้อง ช่วงเช้าอากาศนะครับ บ่รู้ว่าช่วงสายๆ มาช่วงกลางเว็นที่เป็นจังใดนะครับ ปกติแล้วบางมื้อนี่แดดเบิดมื้อนะครับ แดดจนว่าฮอดค่ำมาแล้วล่ะ จนว่าตะเว็นตกดินนะครับ บ่แม่นว่าเฉพาะฮอด 3-4 โมงแลง บ่แม่นนะครับ เอาแต่โมงหนึ่งขึ้นไปนะครับ เอาแต่ 1 โมงขึ้นไป ตะเว็นขึ้นมาเนี่ยนะครับ จนว่าตะเว็นตกดินนะครับ บ่มีก้อนเมฆก้อนขี้ฝ้ามาบดบังให้เลยนะครับ ถือว่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานกลางแดดกลางแจ้งเนี่ยสุดยอดครับ ทนได้นะครับ ถ้ามีลมมีหยังแหน่ก็พอคลายร้อนคลายหยังได้อยู่นะครับ ถือว่าดีนะครับ ถ้ามีลมมีหยังมาพัดมาครับ มื้อใดที่มันนิ่งๆ นะครับ อากาศนิ่งๆ อากาศอุณหภูมิ 40 องศาขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็สิแตะแล้วนะครับ 40 องศาครับ หรือว่าฮอดแล้วก็บ่จักพี่น้อง <laughs> อายุกลางแดดอาจจะถึงนะครับ อาจจะถึง อาจจะเลยพุ้นละ 40 องศานะครับ ถ้าอยู่กลางแดดครับ ถ้าอยู่ในร่มก็สิประมาณ 39 38 39 นะครับ ถ้าอยู่กลางแดดก็สิ 41 42 พุ้นละพี่น้อง อาจจะแตะ 43 พุ้นละนะครับ ก็ถือว่าฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อนะครับ ในการเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ บางเทื่อก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของไปนำ เฮ็ดไปนำ เข้าฮ่มเข้าเงาไปนำครับ เดี๋ยวเป็นลมนะครับ <laughs> ลมจับพี่น้อง ลมจับนะครับ ยากเด้อนะครับ นะครับ เช้านี้ก็เอาฝากพี่น้องนะครับ บรรยากาศเย็นๆ บรรยากาศสดชื่นครับ บรรยากาศงามๆ นะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ มาเก็บมาฝากพี่ฝากน้องทุกท่านนะครับ ไว้เบิ่งไว้ชมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ๊ายบายพี่น้อง ไปพบกันในวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ